สวัสดีครับ เชื่อหรือไม่ครับ รถที่สามเหลี่ยมออโต้มีหนึ่งคันที่ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยครับพี่ ครับผมเจอกันอีกแล้วครับเต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้จะพามาดูรถรุ่นนี้เลยครับพี่มิตซูบิชิครับผมไททันครับพี่สี่ประตูครับย้ำว่าสี่ประตูนะปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับพี่ นี่เลยครับความสวยไม่ต้องบอกครับเพราะจดปียี่สิบสามเพิ่งมาแค่ต้นปีเท่านั้นครับพี่ดูเลยครับพี่ความสวยของเขามาจากเริ่มจากไฟหน้าเลยครับเป็นไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์ครับพี่มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครับสวยงามมาเลยไฟเลี้ยวนะครับจะฝังอยู่ด้านในพร้อมกับไฟตัดหมอกครับผมกระจังหน้าครับจะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ครับที่เป็นตัวมิซูเขาเรียกว่าเป็นหน้าใหญ่ยักษ์เนาะโลโก้ใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้เลยครับพี่ ความพิเศษของรถตัวนี้ครับก็คือเป็นชุดแต่งนะครับออกมาจากศูนย์เลยก็คือเราไม่ได้เสียเงินสักบาทแต่งเพิ่มเติมครับสามารถเคลมประกันป หนึ่งได้รอบคันครับพี่ได้เหมือนเดิมเลยนะมาดูกันครับผมมาตัวนี้ได้สเกิร์ตแต่งครับพี่สวยๆครบๆแบบนี้เลยครับมาดูล้อกันหน่อยครับผม เพิ่มความดุดันด้วยล้อสีดำครับพี่เข้ากับสภาพทรงรถมากแล้วก็มีตัวนี้ครับพี่ ดีไซน์เขาออกแบบมาครับมีบันไดข้างนะตัวนี้เป็นสเกิร์ตครับพี่ มี กระจกครับผมสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวมือจับสีดำครับมามาดูด้านนี้กันหน่อยครับผมนี่คือไฮไลท์ของรถรุ่นนี้นะพี่จะมีสติกเกอร์ครับแล้วก็เขียนตรงนี้เลยครับพี่ว่า Ralliart ครับผมเป็นสติกเกอร์ชุดแต่งของเขานั่นเองครับพี่ อ่ามือจับครับสีดำมีไฟด้านหลังให้ด้วยครับผมแล้วก็พี่ดูสภาพภายในซะก่อนครับพี่รถไม่เคยใช้งานหนักเลยครับพี่แทบจะไม่เคยวางของเลยด้วยซ้ำครับพี่ อ่าสวยไหมครับพี่มาครับมาดูด้านในกันหน่อยครับผม โอเคครับมาดูที่ภายในกันหน่อยครับเหมือนอย่างที่บอกครับพี่รถปีใหม่ๆสภาพใหม่ๆครับด้านในมันก็ต้องสวยอลังการแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับผมมีจอให้ครับพี่มีวิทยุให้ครับตัวต่อ ยู เอส บี ก็มีพร้อม ซี ดี นี่เป็นไงเท่ไหมล่ะโคตรจ้าบบอกเลยรถคันนี้ครับพี่เป็นเกียร์ธรรมดาครับแล้วก็ มีชุดพวงมาลัยครับพี่เป็นพวงมาลัย power ครับและที่สำคัญครับที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้คือรถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะ เลขไมล์จริงๆเพียง หกพัน กิโลเท่านั้นครับผม เป็นไงพี่มาพร้อมดีไซน์ด้านในกว้างขวางมากครับมีเบาะให้เป็นผ้ากำมะหยี่ตัดลายสีเทาให้สวยๆแบบนี้เลยครับพี่ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับรถคันนี้ขออนุญาตนะ ไม่เปิดราคาให้ครับพี่เอาง่ายๆเลยพี่มีแบงค์สิบเข้ามาหนึ่งใบรถคันนี้ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับพี่ย้ำนะสี่ประตูตัวเตี้ยแต่ง Limited Edition ครับผมมีแบงค์สิบใบเดียวผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับผมอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้พี่เงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับโทรเลยครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก ห้า สาม หก สี่ หรือแอด ซี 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 เอ ด้านบนครับผม สวัสดีครับ